ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวัง ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบกลุ่มนักศึกษากศน ณ กศนตำบลทั้งสี่แห่ง เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการสอนของครู กศนอำเภอค้อวัง ร่วมจัดรายการเรียนนอกรั้วกับกศนอำเภอค้อวัง โดยมีครูประสิทธิ์ชัยทองปน ครูผู้ช่วย นางอุทัยวรรณโรสันเทีย และนางนงลักษณ์ศรีเข็ม ครูกศนตำบล เป็นผู้ดำเนินรายการในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานกศนอำเภอค้อวัง ณ สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมออกข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างภาคเรียน และปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในรายวิชาบังคับ วิชาบังคับเลือก และวิชาเลือกเสรี ให้กับนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศนจังหวัดยโสธร สอง การศึกษาต่อเนื่อง กศนอำเภอค้อวัง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ จัดโครงการกศนเพื่อประชาชน กลุ่มสนใจ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง เพื่อส่งเสริมการมีอาชีพ และการมีงานทำให้กับประชาชนในเขตอำเภอค้อวัง ซึ่งประกอบไปด้วย หลักสูตรวิชา การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การจัดดอกไม้ การทำขนมโดนัทจิ๋ว การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหอม การทำขนมกะหรี่ปั๊บ การทำขนมแพนเค้ก การทำขนมต้ม การทำวุ้นมะพร้าว การทำขนมแซนด์วิช การเย็บผ้า การทำน้ำยาขนมจีน และการทำขนมกรอบเค็ม จัดโครงการกศนเพื่อประชาชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง เพื่อส่งเสริมการมีอาชีพ และการมีงานทำให้กับประชาชนในเขตอำเภอค้อวัง ซึ่งประกอบไปด้วย หลักสูตรวิชา การทอผ้าพื้นเมือง การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง จัดโครงการกศนเพื่อประชาชน แบบชั้นเรียนวิชาชีพ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง เพื่อส่งเสริมการมีอาชีพ และการมีงานทำให้กับประชาชนในเขตอำเภอค้อวัง ซึ่งประกอบไปด้วย หลักสูตรวิชาช่างฝ้าเพดานและช่างไม้ จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่แหล่งเรียนรู้กศน.ตำบล ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในเขตอำเภอค้อวัง มีความรู้เกี่ยวกับการทำเศรษฐกิจพอเพียง ตามแบบทฤษฎีใหม่ ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง เป้าหมาย ห้าสิบสอง คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบแปด คน จัดอบรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์มาประยุกต์ใช้ และพัฒนาสังคมชุมชนให้ดีขึ้น ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง เป้าหมาย ยี่สิบแปด คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามสิบหก คน จัดกิจกรรมโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพให้กับประชาชนอำเภอค้อวัง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง เป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบหก คน สาม การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอค้อวัง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลค้อวัง เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก เยาวชน พ่อค้า แม่ค้า และประชาชนทั่วไป เยาวชน ประชาชนให้มีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ โครงการพิเศษ ตามนโยบายการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของสำนักงานกศน.ซึ่งกศน.อำเภอค้อวัง ได้ดำเนินงานตอบสนองแนวนโยบายของรัฐบาล และของสำนักงานกศน.ได้ขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เช่น นำสิ่งของบริจาคที่รับบริจาคจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ประชาชน และห้างร้านต่างๆ ในพื้นที่อำเภอค้อวัง ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบากใหญ่ หนองปอ หนองซำ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อดำเนินการส่งต่อความรัก ความสุขจากพี่สู่น้อง ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านบากใหญ่ หนองปอ หนองซำ จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดบริเวณกศน.อำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ในทุกๆวันจันทร์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว เป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ด้านการลุยถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมที่หลากหลาย ดลใจผู้เรียน ขยายแหล่งเรียนรู้ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการงานกศน.สู่คุณภาพ และยั่งยืนต่อไป